สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง สี่ สาย ที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิชจิราโรจน์เจริญนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็ม บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ มาที่ช่วงแรกของเราค่ะในช่วง Beauty Expert เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่ได้ติดตามนะคะ เวทีนางงามเนี่ยน่าจะได้รับชมนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีการประกวด Miss Universe ประจำปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เห็นเหล่านางงามแต่ละประเทศนี่เขาโอ้โหสวยกันมากๆเลย แล้วเวลาที่เขาโชว์ผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำต่างๆ หรือว่าชุดราตรีจะเห็นเลยว่าผิวของเขาเนี่ยดูออร่าแล้วก็สวยมากๆเลย เราก็สามารถมีผิวสวยแบบนั้นได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาใหญ่ปัญหาเดียวของสาวๆนะคะ ก็คือเรื่องของผิวเปลือกส้ม หรือว่าเซลลูไลท์นั่นเอง ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาผิวเปลือกส้ม จะเป็นยังไงไปติดตามชมได้พร้อมกันเลยค่ะ ช่วง Beauty Expert
จริงๆเซลลูไลท์หรือว่าผิวเปลือกส้มนะคะ จริงๆก็คือเป็นลักษณะของไขมันที่สะสมในร่างกายมากผิดปกตินะคะ แล้วก็ร่วมกับมีพังผืดที่ล้อมรอบพวกเซลล์ไขมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางทีมันมีจำนวนเยอะขึ้นมามากก็ดันขึ้นมาที่ผิวหนังชั้นตื้นขึ้นทำให้เห็นเป็นลักษณะผิวเปลือกส้ม สาเหตุจริงๆเนี่ยมีหลายปัจจัยนะคะ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดนะคะ แต่เขาก็เชื่อว่าเกิดจากการเมตาบอลิซึมของร่างกายที่ผิดปกติทำให้เราร่างกายของเราอะค่ะมีการสะสมไขมันที่มากผิดปกติ ประกอบกับการไหลเวียนของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยบริเวณนั้นผิดปกติก็อาจจะมีการบวมบริเวณนั้นทำให้เกิดเซลลูไลท์ขึ้นมา นอกจากนี้จะเห็นว่าส่วนใหญ่มักจะเจอในผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฮอร์โมนโดยเฉพาะเอสโตรเจนเนี่ยเขาทราบว่าเป็นปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เกิดเซลลูไลท์ โดยเราจะสังเกตเห็นว่าคนไข้พออายุเยอะขึ้นในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะพบว่าเซลลูไลท์ก็จะเกิดจำนวนเยอะขึ้น หรือว่าในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนแล้วได้รับฮอร์โมนทดแทน เช่นฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะพบเซลลูไลท์เยอะขึ้น นอกจากนี้นะคะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นกัน โดยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในผู้หญิงเนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของ การไหลเวียนของเลือดนะคะทำให้อาจจะเกิดการคั่ง ของระบบน้ำเลือดหรือน้ำเหลืองบริเวณนั้นได้ในช่วงที่มีโปรเจสเตอโรนเยอะค่ะ จริงๆแล้วการเกิดเซลลูไลท์หรือเปลือกผิวส้มเนี่ยนะคะจริงๆเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นหลักนะคะปัจจุบันอาจจะมีการวิจัยว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับโรคทางระบบร่างกายอื่นๆไหมนะคะก็ก็ยังยังไม่ได้เป็นที่ที่พิสูจน์ชัดเจนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความสวยงามมากกว่าค่ะ ก็จริงๆเซลลูไลท์ก็ตามชื่อภาษาไทยเปลือกผิวส้มนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันเกิดจากไขมันที่มันสะสมมากขึ้นแล้วบางทีอยู่สูงมีพังผืดรัดนะคะจะทำให้มันก็จะเห็นลักษณะเป็นตุ่มนูนขรุขระนะคะหรือบางทีผิวเป็นรอยไม่เรียบนะคะหรือบางทีเห็นเป็นรอยบุ๋มขึ้นมาก็ได้นะคะตำแหน่งที่มักจะเจอนะคะก็คือบริเวณที่สะสมของไขมันเยอะนะคะเช่นบริเวณหน้าท้องนะคะต้นขาแล้วก็บริเวณก้นนะคะแล้วก็ลักษณะเนี้ยจริงๆเขาก็มีการศึกษาวิจัยนะคะพบว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยบางที แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีลักษณะผิวเปลือกส้มนี้ได้นะคะและอย่างที่พูดไปนะคะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพราะฉะนั้นก็จะเจอบ่อยนะคะในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่รับที่ได้รับฮอร์โมนทดแทนนะคะนอกจากนี้นะคะเชื้อชาติก็มีความสำคัญนะคะจะพบว่าผิวเปลือกส้มหรือเซลลูไลท์เนี่ยจะเจอโชคดีนะคะว่าจะเจอในคนคอเคเชียนหรือฝรั่งเนี่ยมากกว่าคนเอเชียค่ะ อย่างที่พูดนะคะเจอในฝรั่งมากกว่าคนเอเชียแต่คนเอเชียก็ก็เกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดเรา มีพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหรือกระตุ้นทำให้เกิดเปลือกผิวส้มนะคะอันแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะอาหารเนี่ยที่ทำให้เกิดไขมันสะสมมากนะคะก็คือจริงๆเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะพวกอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะอาหารที่มีไขมันสูงของทอดขนมหวานเค้กช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเราจะกินอาหารอะไรถ้าเกิดมีน้ำตาลหรือไขมันสูงพวกนี้ก็จะเก็บสะสมในรูปไขมันในร่างกายก็จะกระตุ้นทำให้เกิดเซลลูไลท์ได้ง่ายขึ้นนะคะอันที่สองนะคะคืออาหารประเภทเค็มอาหารที่มีเกลือสูงเนี่ยไม่ดีนะคะเวลาเรากินอาหารเค็มเยอะๆเราจะรู้สึกไหมคะว่าช่วงนั้นตัวเราจะบวมนะคะเนื่องจากอาหารที่มีเกลือเยอะเนี่ยมันจะทำให้น้ำคั่งในร่างกายแล้วก็สาเหตุหนึ่งของเซลลูไลท์ก็คือเกิดจากการไหลเวียนของระบบเลือดแล้วก็ระบบน้ำเหลืองที่ไม่ดีถูกไหมคะถ้าเกิดน้ำเยอะในร่างกายก็ยิ่งไหลเวียนไม่ดีก็จะเกิดลักษณะผิวเซลลูไลท์ได้ง่ายนะคะนอกจากนั้นอาหารแปรรูปทั้งหลายแหล่เช่นพวกไส้กรอกแฮม เบคอนนะคะพวกนี้ก็มีทั้งเกลือแล้วก็ไขมันสูงพวกนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดเซลลูไลท์ได้เหมือนกันนะคะปัจจัยที่สองพฤติกรรมที่เราควรจะ ปฏิบัติเพื่อลดการเกิดเซลลูไลท์หรือป้องกันการเกิดเซลลูไลท์คือการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดเราออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็ระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ก็จะช่วยป้องกันการเกิดเซลลูไลท์ได้นะคะ อันที่สามก็คือ activity หรือว่าท่าทางของเราในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ท่าทางอันใดอันหนึ่ง เช่นนั่งทำงานนานๆเกินไปการไหลเวียนของระบบเลือดกับน้ำเหลือง ก็จะช้าไม่ดี พวกนี้ก็กระตุ้นทำให้เกิดเซลลูไลท์ได้เหมือนกันนะคะ การสูบบุหรี่นะคะ สูบบุหรี่เราทราบอยู่แล้วว่าทำให้เกิดเขาเรียกว่า free radical คือสารที่ทำให้เกิด ต้านอนุมูลอิสระนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้ เกิดของเสียข้างในร่างกาย แล้วก็การไหลเวียนของเลือดเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ นอกจากนั้นการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ พวกเหล้าแอลกอฮอล์เนี่ยเขาบอกว่าก็จะทำให้เกิดการสะสมของไขมันได้เพิ่มขึ้น ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็คือเป็นปัจจัยที่เราควรจะเลี่ยงนะคะ แล้วก็ควบคุมเพื่อที่ป้องกันการเกิดเซลลูไลท์ค่ะ คือจริงๆน้ำเนี่ยนะคะเป็นเป็นปัจจัยสำคัญในในเมตาบอลิซึมของเซลล์ทุกชนิดในร่างกายเลย มีมากไปก็ไม่ดี มีน้อยไปก็ไม่ดี เมื่อกี้ที่บอกการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้ สร้างไขมันเยอะขึ้นด้วย แล้วก็จะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้เรียกว่า dehydration พวกนี้ก็ คือมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีขาดน้ำก็เกิดเซลลูไลท์ได้นะคะ แต่ถ้าน้ำเยอะมากไปก็ไม่ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นจริงๆการดื่มน้ำเนี่ยเราก็แนะนำให้ดื่มอย่างน้อยวันละ แปด แก้วหรือ หนึ่ง ลิตรต่อวันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเมตาบอลิซึมได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าดื่มอย่างพอเหมาะก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของการป้องกันเซลลูไลท์แต่ไม่ได้เป็นปัจจัยเดียว เช่นเรามีเซลลูไลท์แล้วเราโหดื่มน้ำวันละลิตรสองลิตรแล้วเซลลูไลท์เราจะหายอย่างนั้นนะก็คงไม่ใช่ค่ะ จริงๆมันจะมีโฆษณาเยอะ เช่นครีม ผิวส้ม ครีมพวกคาเฟอีน โกโก้ หรือ มะขามแขกหรืออะไรเนี่ย ครีมพวกนี้ใน ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นการทดลองในในห้องทดลองมากกว่าว่าสารเหล่านี้อาจจะลดการสร้างไขมันนะคะ แต่การทดลองที่ศึกษาในมนุษย์จริงๆแล้วได้ผลดีเนี่ยยังไม่มีชัดเจน เช่นเราก็ไม่ได้มี ข้อมูลชัดเจนว่าเราทาครีมบางชนิดที่ใส่สารดังกล่าวไปแล้วเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าผิวหนังแล้วไปลดการสร้างไขมันหรือเพิ่มการไหลเวียนของเส้นเลือดแล้วเซลลูไลท์จะหายไป เพราะฉะนั้นในปัจจุบันในครีมที่เขาโฆษณาต่างๆเนี่ย คิดว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทาแล้วจะทำให้เซลลูไลท์เราหายไปค่ะ ถ้าในทางการแพทย์นะคะ ปัจจุบันก็จะมีเครื่องมือออกมามากมายนะคะตั้งแต่เครื่องมืออันแรกเลยเราเรียกว่า non invasive equipment ก็คือเครื่องมือที่อาจจะไม่ได้ทำให้มีแผลนะคะ พวกนี้ก็แค่เป็นตัวช่วยจากหลักการเนี้ย อย่างเช่นเราคิดว่ามันเกิดจากไขมันที่สะสมเยอะขึ้น มันก็จะมีเครื่องมือที่สร้างมาโดยใช้หลักการความเย็น เราเรียกว่า cryolipolysis ก็คือเอาความเย็นที่ติดลบน้อยกว่าศูนย์องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มา เป็นเครื่องมือที่หนีบไขมันที่หน้าท้องหรือบริเวณที่ไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปล่อยพลังงานความเย็นลงไป แล้วเราเชื่อว่าความเย็นที่ติดลบเนี่ยมันก็จะไปทำลายไขมัน ทำให้ไขมันตาย แล้วก็ถูกดูดซึมไหลเวียนกลับไปอันนี้ค่ะ ก็จะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ความเย็นนะคะ นอกจากนี้ก็มีเครื่องมือบางอันที่ใช้หลักการเรื่องของอัลตราซาวด์นวดด้วยอัลตราซาวด์แล้วก็เชื่อว่าคลื่นอัลตราซาวด์นะคะคลื่นหรือคลื่นเสียงเนี่ยมันก็จะ ส่งผ่านไปที่ไขมัน มีการทำลายไขมัน มีการเพิ่มการไหลเวียนของเ, เส้นเลือดแล้วก็หลอดน้ำเหลืองก็อาจจะทำให้เซลลูไลท์ลดลงนะคะ หลักการที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องสั่นสะเทือน เป็นบางทีเขาก็จะผลิตเครื่องมือเป็น vibration เช่นพอเอาเครื่องมือนี้มามานาบตรงบริเวณไขมันเยอะ แล้วก็ทำให้เกิดมีการสั่นสะเทือน ก็เชื่อว่ามีการทำลายไขมันนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องมือที่เรียกใช้หลักการเรียกว่า radio frequency นะคะ ก็คือเป็น คลื่นความถี่สูงนะคะ ก็คล้ายๆกันก็คือส่งผ่านพลังงานไปที่ไขมัน แล้วก็ทำลายไขมัน สมัยก่อนสักสิบปีก่อนเราจะฮิตกันว่าใช้เขาเรียกว่า carboxy therapy เคยได้ยินไหมคะ ก็จะคือใช้เรื่องของฉีดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในเพื่อในในไขมันเพื่อทำลายไขมันเพื่อ เพิ่มการไหลเวียนของเส้นเลือด อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีหลักการเครื่องมือที่พยายามเอามาใช้รักษาเซลลูไลท์ แต่ว่าแต่ละวิธีก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แล้วก็ที่สำคัญก็มีราคาสูง บางเครื่องมือเนี่ยเราไม่ได้ทำครั้งเดียว คนไข้อาจจะต้องมาทำบ่อยๆหลายครั้งนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือพวกนี้ก็เป็นตัวช่วย ถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างที่พูดมาแล้ว มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ก็สุดท้ายนะคะจริงๆการป้องกันหรือการรักษาเซลลูไลท์หลักๆก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมอาหารนะคะหรือว่าพฤติกรรมของเรานะคะอย่างที่พูดไปแล้วนะคะอาหารมีความสำคัญมากเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ไขมันสูงน้ำตาลเยอะอาหารที่มีเกลือเยอะหรืออาหารแปรรูปเยอะพวกนี้ก็จะทำให้เกิดไขมันสะสมในร่างกายของเราและเกิดเซลลูไลท์ได้ง่าย นะคะ นอกจากนี้เราก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อลดการสร้างเซลลูไลท์หรือเซลลูไลท์ที่มีอยู่นะคะ นอกจากนั้นพฤติกรรมอื่นๆที่กระตุ้นนะคะ เช่นการดื่มเหล้านะคะ การสูบบุหรี่ การอยู่ในท่าทางใดท่าทางหนึ่งที่นานเกินไปนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเซลลูไลท์ เราควรจะถ้าเราอยากจะลดเซลลูไลท์อย่างถาวร อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ถาวรที่สุดนะคะ ส่วนปัจจุบันเครื่องมือทางการแพทย์ก็มีให้เราเลือกอยู่มากมายนะคะ เอ่อ เวลาเราจะเราคิดว่าเราอยากจะใช้เครื่องมือทางการแพทย์ช่วย หรือวิธีทางการแพทย์ช่วย เราก็ควรจะต้องศึกษาดีๆ แล้วเราก็ที่สำคัญแล้วก็ต้องดูว่าเครื่องมือนั้นมีการทดลองในมนุษย์ มีผลการทดลองหรือว่า อย.ของเราหรือ เอฟ ดี เอ เนี่ยได้รับ การรับรองเครื่องมือนั้น อย่างได้มาตรฐาน แล้วก็ เป็นที่ยอมรับใช้ในในประเทศไทยของเราหรือเปล่านะคะ
ช่วง Beauty Expert ในปัจจุบันนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีที่สามารถกำจัดเซลลูไลท์ต่างๆให้หมดไปได้ค่ะแต่ว่าก็จะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะต้องทำหลายครั้งหน่อยและแน่นอนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะราคาในค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดผิวเปลือกส้มหรือว่าเซลลูไลท์น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะแล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแค่นี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผิวที่สวยมีออร่าเหมือนนางงามแล้วล่ะค่ะตอนนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ